เฮ้ยปลาอะไรวะ ปลากินดีมากครับทุกคน ปลาเค็มล้วนๆเตรียมเกลือไว้ได้เลยครับผม ครับ <laughs> มาที่นี่ใช้เหยื่อสูตรไหนก็ได้ครับหมานหมดครับ โคตรเยอะ ก็สำหรับวันนี้เรามาอยู่กันที่หมายดังครับหมายคลองวังน้อยหน้าแฟคทอรี่แลนด์ครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพหมายครับว่า เป็นยังไงบ้างครับผมวันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีคนมาครับวันนี้เป็นวันจันทร์ครับคือทางสะดวกทางโล่งมากครับผมวันนี้ วันนี้ผมก็มาลงหมายนี้เป็นครั้งแรกเลยครับ ก็ผมเห็นในหมายนี้ลงในกลุ่มกันได้ปลากันเยอะๆครับแต่ปลาแบบ ไซส์ประมาณแบบปลาไซส์ปลาเค็มครับผมก็เรามาลองกันดูครับว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับผม วันนี้ผมก็ไม่รู้เลยครับผมว่าจะได้ตัวหรือเปล่าเหยื่อที่เขาใช้กันเป็นเหยื่ออะไรผมก็ไม่รู้ครับมามั่วๆเลยครับวันนี้วันนี้ผ่านมาทางนี้พอดีครับก็เราเดี๋ยวเราไปลงคันเบ็ดกันครับผมวันนี้ก็ว่าจะลงสักเจ็ดคันครับก็ไม่รู้ว่าจะลงได้เปล่าเพราะว่าถ้าปลากินดีก็อาจจะลงไม่ถึงครับผม ก็สำหรับเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นมะขวิดครับผมแล้วก็ขนมปังปั่นขาว แล้วก็มีลำครับผมสามกษัตริย์ครับผสมรวมกันเลยครับผม ก็ไม่ต้องไม่ต้องทำให้ดูหรอกครับเพราะว่าทุกคนคงทำเป็นครับผม เดี๋ยวเราไป ลงเหยื่อกันครับผม เหมือนมีอาการต่อๆครับผม เมื่อกี้ก็ ยังไม่ทันเปิดกล้องเลยครับ กินเลยครับแต่วัดเฮลไปทีหนึ่งมาที่สองก็ วัดได้ครับเป็นปลายี่สกแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับตะกี้ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกัน ตอนต่อไปครับผม ว่ามัน จะกินดีขนาดไหน คือสงสัยผมจะลงเบ็ดไม่ครบแล้วครับ เพราะว่า เหมือนปลาลงไปแป๊บเดียวเอง กินเหยื่อเลยครับ กินแล้วครับกินแล้วครับ เอาครับผม มีตอดครับผม แต่ว่าพอตอดแล้วก็ หายไปเลยครับผม ให้มันได้อย่างนี้สิโรบิน เนี่ยคันชมพูเนี่ยมัน ดึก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 ตลอดเลย แต่ว่ากินเบาครับน่าจะเป็นปลาเล็ก ผมก็ไม่รู้นึกยังไงลงเจ็ดคันครับถ้าปลากินดีผมก็ ต้องลดคันลงครับผม เพราะว่าดูแล้วจะวุ่นวาย เดี๋ยวปั้นเหยื่อไม่ทันครับ อืม คันนี้ได้ครับได้ครับไม่รู้ปลาอะไรปลานิลปลานิล โอ้ยปลานิลครับตัวนี้ โอ้มาแล้วครับ ตัวนี้ได้เข้าเฟรมเลยครับผม โอ้ปลานิลครับไซส์ปลาเค็ม ตัวนี้ประมาณ สามสี่ นิ้วก็ไซส์กำลังดีครับผม กำลังกินครับ ถือว่าใช้ได้เอาเรื่องครับผม เฮ้ยข้างไหนกินข้างไหนกิน ข้างไหนกินวะ โอ้ไม่ทันดูเลยครับ เอา คันไหนวะเนี่ย แต่มีกระดิ่งสองคัน มีกระดิ่งแค่สองคันครับ นี่ชมพูเนี่ย ตืดตืดตลอดเลย ไม่รู้อยู่ป่ะ ผมขอเช็คสายหน่อย อืม อืม โอ้ยอยู่ครับ เฮ้ยตัวนี้ เฮ้ยติดอะไรวะ เฮ้ยปลาอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ปลาอะไรวะทุกคน เฮ้ย เอาจริงนะเนี่ย เฮ้ย ติดอะไรไม่รู้อ่ะ โอ้ยปลานิล เมื่อกี้ติดอะไรไม่รู้ครับทุกคน โอ้ ไซส์ mini mini ครับผม โอ้โหเดี๋ยวสะสมไว้ก่อนครับ ปลาเค็มเลยครับไซส์นี้ ตอนนี้เริ่มวุ่นวายแล้วครับผม คันม่วง คันม่วงคันม่วง ตอนนี้ผมไม่ จะนั่งเก้าอี้ผมก็ ปลาข้าวกินกันจุกจิกจุกจิกครับ ผมก็ รอวัดอย่างเดียวเลยตอนนี้ อือหือ โอ้ยสาย สายพันแล้วเอ้ย มองไปไหนแล้วปลาผม โอ้ย นี่ครับทุกคน โอ้โหปลานิลไซส์สามนิ้ว สามนิ้วนี่นะสามนิ้ว ไซส์ปลาเค็มจริงๆครับผม หมายคลองวังน้อยครับหน้าแฟคทอรี่แลนด์ ใครสนใจก็เชิญมาได้เลยครับผม ไม่มีใครห่วงครับหมายฟรีครับผม เดี๋ยวผม ไล่ติดกระดิ่งก่อนครับเพราะว่า ดูแล้วมันจะ วุ่นวายครับ บางทีไม่ทันได้มองเลยครับผม ติดกระดิ่งแล้วก็ ถ้าไม่อยากให้กระดิ่งหลุดต้องเอายางรัดไว้ด้วยนะครับ ผมจะทำอย่างนี้ตลอดเวลาวัดกระดิ่งจะได้ไม่หลุดหายครับ เพราะสมัยแรกๆผมของผมนี่หลุดหายลงน้ำบ้างเข้าป่าบ้าง นะครับ รัดไปเลยครับรัดแบบไหนก็ได้ แล้วแต่ ว่าเทคนิคของแต่ละคนครับ แต่รัดแบบนี้มันก็ บางทีก็ มันไม่ได้หลุดไปทั้งชิ้นครับบางทีมันก็หลุดไปแค่สปริงหรือว่ากระดิ่ง ถ้าไม่อยากให้มันกระดิ่งหลุดหรือสปริงหลุดเราก็เอากาวตาช้างหยอด ไว้ครับ มันจะได้ ไม่ปลิวไปไหน มันก็จะใช้งานกับเราได้อีกนานครับผม มีใครแบบเคยเจอปัญหากระดิ่งหลุดมั้งครับเวลาวัดปลาแล้วก็ ปลิวละลิ้วลอยละล่องหายไปเลยครับเข้าป่า ถ้ามีก็ช่วย เม้นบอกกันด้วยครับ ว่าใครเคยเจอบ้าง แต่เทคนิคผมก็ ถือว่าแก้ขัดได้ครับ เวลาเราไม่ติดเราก็ถอดออกได้ เราไม่ต้องเสียตังค์ซื้อใหม่ครับ เสร็จเรียบร้อย หืม เหมือนจะมีตัวติดมาด้วยเนี่ยตัวเนี้ย โอ้จริงด้วยโอ้ โอ้ โอ้ย ติดมาแต่ก็ติดไม้ แม่นเหลือเกิน หอยขมเยอะจังที่นี่ นี่ครับทุกคน อันนี้คือว่าเช็คเหยื่อครับผมติดมาแล้วครับไซส์ปลาเค็ม สะสมแต้มไปเรื่อยๆครับผม ไซส์ใหญ่ไม่เอาครับผมไม่เน้นครับเน้นไซส์เล็กเน้นเยอะไว้ก่อนครับผม อืม เนี่ยครับโดนครับผมโอ้โหปลานิลครับผม โอ้โห ถึงว่าตอดดึ๊บดึ๊บดึ๊บอยู่เนี่ย ดูดิ โอ้โหดูไซส์นี่ทั้งนั้นเลยครับผม มีแต่ลูกๆครับไม่รู้พ่อแม่มันไปอยู่ไหนหมด โอ้โห เยอะจริงๆครับ คันนี้ก็เพิ่งลงเหยื่อไปด้วย ก็สำหรับตอนนี้ผมก็ไล่เช็คเหยื่อไปเรื่อยๆครับ ไล่ไปทีละคันทีละคันคันไหนกินก็ วัดขึ้นมาครับผม เนี่ยคันชมพูลงไปเหมือนจะมีอาการแล้วครับ ก็สำหรับตะกร้อถ้ามาที่นี่นะ ผมแนะนำให้ใช้เป็นแค่เบอร์ห้าครับผม เพราะว่า ปลาที่นี่ตัวเล็กมากครับผม กิน อันนี้กินเหรอเนี่ย คันสั้นๆ อันนี้เนี่ย ตุ๊บตุ๊บตุ๊บลงมาอยู่ เนี่ยครับทุกคน ปลานิลเนี่ยครับโอ้โหไซส์ แบบว่าไม่ต้องพูดถึงอะครับปลาเค็มล้วนๆเตรียมเกลือไว้ได้เลยครับผม ครับ <laughs> มาที่นี่ใช้เหยื่อสูตรไหนก็ได้ครับหมานหมดครับ เชิญมาได้เลยครับผม เนี่ยครับ กินครับเห็นตอดอยู่นานแล้วตึ๊บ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  เนี่ยมาแล้ว โอ้โหตัวนี้ โอ้ปลานิลตัวเล็กครับแต่หางแดงมาเลยตัวนี้ โอ้โห ดูไซส์ดิทุกคน โอ้โห สุดยอดไปละทุกคน สามนิ้วครับปลาเค็มล้วนๆช่วงนี้แดดดีครับ ไม่ต้องกลัวทำปลาเค็มแดดเดียวไปเลยครับผม เนี่ย เนี่ยครับทุกคนโอ้โห อันนี้ยิ่งหนักเลยครับตัวนี้น่าจะสองนิ้วครับตัวนี้โอ้โห เล็กเกินครับ ถือว่า ปลานิลที่นี่เยอะจริงๆครับผม ก็โหไม่รู้จะยังไงครับอธิบายไม่ถูกเลยตอนนี้ผมยังไล่ลงเหยื่อไม่ครบเลยนะลงไปเจ็ดคันเนี่ย ก็จะไล่ไปเรื่อยครับก็กลับมากินคันเดิมอยู่ครับผมตอนนี้ ก็เดี๋ยวผมให้ดูปลารวมก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวจะสรุปตอนจบอีกทีหนึ่ง ไปครับผม ก็สำหรับตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะให้ดูปลารวมไปก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายผมก็จะสรุปปลารวมให้ดูอีกทีหนึ่งเพราะว่า มันวุ่นวายมากเลยครับตอนเนี้ย เนี่ยตอนเนี้ยผมได้กี่ตัวเนี่ย โอ้แต่ตัวมันเล็กครับก็รวมสิบตัวแล้วอ่ะถ่ายไปถ่ายไปมันก็เหมือนเดิมครับกินวุ่นวายครับ ก็ นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวจะสรุปให้ดูอีกทีหนึ่งครับผม ว่าได้ปลามากน้อยแค่ไหนครับสำหรับหมายนี้ เฮ้ยนี่ครับทุกคน เนี่ยโหมันกินแบบจุกจิกจุกจิกเลยครับตัวเล็กๆเนี้ย ไม่ได้หยุดเลยครับไม่มีเวลาได้พักกินคงกินข้าวเลยครับกินน้ำก็ยังไม่มีเวลาเลยครับผม โอ้โห ถ้าถ่ายคลิปนี่คือลำบากมากนะครับตอนนี้เอาอันไหนอีก ก็สำหรับตอนนี้ก็ผมก็ลงเบ็ดแค่สี่คันแล้วครับ เจ็ดคันไม่ไหวจริงๆครับโอ้โหวัดไม่ทันจริงๆเปลี่ยนเหยื่อไม่ทันครับผมเหนื่อยครับ แล้วก็ไม่มีเวลากินน้ำกินข้าวเลยครับ คือต้องลดคันครับผม ปลาเล็กชุมมากเลยครับช่วงนี้ใครมาก็ปลากำลังเข้าเลยครับผม ก็ มาได้เลยครับผม กินแล้วกินแล้วกินแล้ว เหยื่อเพิ่งลงไปตะกี้เนี้ย กินเลย แป๊บเดียวเอง เอา โอ้โหวันนี้วัดกันแบบ สุดๆนะครับทุกคน ลงไปกินลงไปกินผมต้องลดคันลดคันลงเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่งั้นวัดไม่ไหวจริงๆครับทุกคน โห แบบว่า สุดยอด เฮีย ครับ ก็ดีอยู่ครับ ตรงนั้นก็ลงได้น้าตกอะไรครับ อ๋อตกหลิว ตรงนั้นโล่งเปล่า
มาแต่เช้าเลยครับ
ก็ มาแต่เช้าแล้ว อืม นี่ครับทุกคนโหไซส์นี้ก็สามนิ้วครับผม แต่ไซส์ใหญ่กว่านี้ก็มีนะประมาณสี่ห้านิ้วมีอยู่ก็ได้หลายตัวอยู่เฮ้ยกินอีกแล้ว โอ้ อืมได้ได้ คันนี้กินอยู่นานแล้วอ่ะแต่ผมไม่ได้เอาขึ้นไง โห กินแล้วก็นอน นอนยาวเลย นี่ครับ ไซส์ปลาเค็ม เฮ้ยโอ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 ้ย อู้ ได้ไหม เบาๆ ไม่ได้ครับไม้นี่ กินยุบยุบยุบลงไปเลย โอ้กินอย่างนี้ จะวัดยังไงไหวครับทุกคน เอ้ย เหนื่อยเลยครับ ไซส์ปลาเค็ม งามๆเลยครับผม ก็สำหรับวันนี้โหถือว่าปลากินดีมากครับทุกคน แต่โห ถ้ามาคนเดียวเนี่ยผมแนะนำให้ลง สามถึงสี่ คันครับถ้าปลากินติดๆนี่ก็แค่สามคันก็พอครับแต่ถ้ามาหลายคนก็ ลงกี่คันก็แล้วแต่เลยครับตามอัธยาศัยเลยครับโอ้เหนื่อยครับไม่มีเวลากินน้ำกินข้าวเลยครับผม เดี๋ยวเราไปดูผลงานปลารวมครับวันนี้ มันก็จะมีปลา หลายปลาครับวันนี้ ทั้งนิลทั้งอุ้ยปลากินอยู่ ปลานิลปลายี่สกปลาตะเพียน โอ้หลายปลาครับถือว่าสุดยอดครับ โคตรเยอะ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ได้ห้าสิบสี่ตัวครับ เดี๋ยวเราลองชั่งดูครับว่า จะได้กี่โลครับผม มันตัวไม่ใหญ่ด้วยครับ นี่ครับ นี่ใส่ถุงแล้วครับ ตอนนี้ก็ สี่โลพอดีเลยครับผม ประมาณสี่โลสี่โลขีดครับผม ครับก็เอาเรื่องอยู่ครับผม ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยครับ ก็จะไปกันที่ไหนก็ติดตามชมกันครับผม ก็ขอลากันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ